สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนพับกระดาษโอริกามิกันนะครับ วันนี้ผมจะใช้เวลานิดเดียวในการสอนพับกระดาษนะครับ เชิญรับชมได้ณบัดนี้ครับ อ่ะ ผมลืมแนะนำตัวผมชื่อนาย Peerawat RATCHATATEERAWat นะครับ ซึ่งผมจะมาทำงานโอริกามิให้ทุกคนดูนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับนะครับ เป็นไงครับกับวิดีโอของผม ชอบไหมครับ กับการที่ผมสอนพับกระดาษโอริกามิของผมนะครับ ถ้าสมมติชอบหรือว่าอะไรก็ขอบคุณ และขอให้ติดตามช่องผมด้วย ให้กดไลค์ช่องผมด้วยนะครับ และกด subscribe ช่องผมด้วยให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกทีเดี๋ยวผมจะมาสอนให้อีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับ